วันนี้เราจะไปไหนกัน อ่าคนเซ็ตผมมาหรือเปล่า
เออแน่นอน
ยังรอนะ
แต่ผมมัน
แหมแม่มิงเพิ่มความอ้วนมามั้ง
เพิ่มน้ำหนักขึ้น
<laughs> วันนี้เราเดินทางไปสมุทรสาคร เดี๋ยวเราไปเจอกันว่าเราจะไปที่ไหน มาถึงแล้วนี่นี่นี่จุดหมายของเรา เอเซียบุฟเฟ่วันนี้โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองจัดหนักจัดเต็มกันดูนะ ว่าจะเป็นยังไง พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมมากเลยแต่ร้านยังไม่เปิดนะเรามาถึงก่อน <laughs> เราต้องรอนิดนึงนะน้องพล มี
เออนี่พอร้อน
อ๋อไหนคนรอ เฮ้ยอีกคนดึงหายไปไหนวะ วันนี้จะกินอะไรบ้างครับ
ทุกอย่าง
มีเมมีเมนูในใจไหม
ก็ไม่ไม่มีในใจนะจะกินทุกอย่างเลย
อ่าส้มตำไก่ย่างเนาะข้าวเหนียว <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกินกันเลยครับ ถึงแล้วเอเชียบุฟเฟ่ นี่ ดูดิสวยงามไหม ทางเข้าทางเข้าตามมาเลย โอเคไหม ที่นั่งรอก็จะเยอะนิดนึงนะ รอที่จะเข้าไปข้างใน แล้วก็สั่งอาหารกันนี่ที่นั่งเพียบเลยที่ไรเดอร์ก็มี <laughs> มารับของ มาตามมา เราจะกิน <laughs> เราจะกินให้เหมือนที่ตัวเขียวไปเลยนะ นี่เอเชียบุฟเฟ่ของแท้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อันนี้คือ หอยนางรมทรงเครื่อง โอ้ยอันนี้สองสองเซตนะแต่ก็ คงต้องเป็นสิบเซตอ่ะ อ่ะลองกินให้ดูหน่อยสิ นี่ลองดู เราต้องกินไปคำๆแบบนี้เลยนะอืม
ไม่อยากไปใกล้นี่ดิมันจะไม่สดมันจะไม่อร่อย
โอ้โห สดไหม สุดยอดนะ ส่วน ป้าต้องกินแบบนี้ <laughs> นี่นี่นี่ได้นี่มาแล้ว เราต้องถ่ายห้าต้องสั่งห้าเซตนะมันถึงจะได้มาแบบนี้ ถ้าเป็นถ้าสั่งทีละเซตอ่ะมันจะได้เป็นถ้วยเล็กๆเฮ้ยกินกันเลยดีกว่านี่คือวากิวใช่ปะ นะจัดไป โอ้โห มันเป็นคำๆใช่ไหม วากิวเขาจะมาเป็นแบบนี้เนาะจริงๆอ่ะมันจะมาจานละจานละคำ แต่นี่เราสั่งหลายคำเขาก็เลยประหยัดจาน <laughs> ไหนพี่เมล อ้ำนี่พี่เมลอ้
เดี๋ยวหมด
ำโอ้โห พี่เมลปากเล็ก <laughs> นี่นี่ทีเด็ดไฮไลท์ของงาน เมนูกุ้งเมนูกุ้งนี่กุ้งเผานะโอ้โหตัวเบอเริ่มเลย เท่าฝ่ามือ สุด โอ้ยนี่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 ก็อีกอันหนึ่งกุ้งแช่กุ้งแช่ เมนูของหวานก็มา นี่คือข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ โอ้โห ฟินสดๆ ครบทุกรสชาติ มากันเลยนะเอเชียบุฟเฟ่